สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มากินหอยแครงกันครับพี่น้อง เฮากับคนหากุ้งเนาะครับก็ได้กินอยู่ครับหอยแครงก็ได้ หากุ้งก็ได้กินหอยแครงกันเนาะครับพี่น้องเนาะ หากุ้งก็ได้กินหมูหากุ้งก็ได้กินเนี่ยครับ เฮ็ดหยังก็ได้กินครับขึ้นอยู่ความตั้งใจนะพี่น้องเนาะมาครับไปกินกัน มี หมูนะครับ ผมบ่ได้ซื้อหรอก <laughs> เว้าตามความจริงนะครับหมูมันฝากหมูนำมาฝากเนาะครับเนาะ ประมาณ5 โลครับพี่น้อง กะละมังใหญ่เลยครับ ประมาณ5 โล มาครับกินกัน ลุยเลยครับ ขอฝากนะครับคลิปนี้ก็ครับพี่น้องเห็นก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้น้ำด้วยครับพี่น้องช่องคนใจผู้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องคนใจผู้ด้วยนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับกะ มากินกันครับ แซ่บๆครับพี่น้องมา นี่คือส่งสิพันเดี๋ยวกูเลย <laughs> อื้อหือ ผมสิบ่มักแดงๆนะครับผมสิมักลวกแบบจังซี่เนาะครับ ครอบครัวสิบ่ค่อยกินแดงครับ เอาไข่มักมันนะพี่น้อง มากินแม่เบิ่นดอก
จ้า
ถึงพี่น้องมาน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มถั่วนะครับเนาะ น้ำจิ้มถั่วตัดครับผม มีผักมีอย่างนะครับผักหลายอย่างอยู่นะครับพี่น้อง
มีสลัดมี หอมป้อม
มีสลัดมีหอมป้อมมี สะระแหน่ครับ ผักก็ได้ <coughs> มื้อนี้เมนูหอยแครงอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับครับครับแซ่บแซ่บ
นั่นถ้วย นั่นถ้วยอะพ่อมึงอะ ถ้วยจาน
นี่
มีบ่ มีบ่ ถุงน่ะมาใส่ขยะ เออหั่นละ
นอน
5 โลครับพี่น้อง
มันมีสดดีกว่า
ครับ เอากับข้าวกับน้ำมากินกันครับ อย่างไม่เห็นดอก
อ่าฮะ
เบิ่งมืออีหยังนั่นลูก เบิ่งมืออีหยังที่น้องสาว
นี่อย่าง
นี่ไม่น่า
บ่สูบ่ได้เป็นอนุรักษ์เขา เนาะ อีบ่ยานยานกล้อง โอ้แซ่บพี่น้องวะ มาครับมากินน้ำกัน แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ไม่กินโดนแล้วครับ <laughs> ดังไม่ได้ แซ่บครับแซ่บแซ่บ ฟ้าวกินพี่น้องนี่มันล่ม ยันฝนตกครับ <coughs> ฝนไม่ฟ้าไม่นะครับพี่น้อง ลูกสาวหลาเปลี่ยนมันได้มาอยู่ครับ
ประมาณ180นะ ตลาดนัดรู้แล้ว180
ไม่ใช่นะ นี่ไงปะ
ไม่
ยังก็น้อยนึงเนาะ
ยังสดด้วยล่ะ มันถือก็ได้มันลุกนั่น ก็แต่งตัวบ่สุภาพปานใดเนาะครับเพราะว่าผมไป ทำงานมาเนาะครับไปดันให้เพิ่นนะครับ ไปดันให้แต่ให้เพิ่นครับไปดันขี้อ้อยครับ มาก็มาพอดีเมียเฮ็ดกับข้าวไปทานเนาะครับก็ได้กินพร้อมกันเนาะครับพี่น้อง คลิปผมก็ บอกตรงๆเลยว่าเป็นคลิปดิบๆเนาะครับบ่ได้ตัดบ่ได้แต่งอิหยังบ่ได้ปรุงแต่งเสริมแต่งอิหยังนะครับ เอาคนจังซี่เลยครับ มักก็กดไลค์แชร์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมนะครับ
หลุมเอียงเป็นนั่นว่า มาวันที่3คนนี้
เอ้า มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
โอ้โหมันดึกอยู่
ได้7 นาทีละ มันโคราชเลย
เอ๊ะแต่ว่าสัตว์ตัวนี้ขมเว้ย
อันนี้ซื้อน้ำพอไงผู้ชายเหรอ
งามอยู่แต่อย่างขม
หัวเท้าเนี่ย
น้ำแย่ น้ำอันถุงละ10 บาทไม่ได้อันล่างมา เพราะว่าอันนั้นมันบอกขมแล้วก็มันพ่อน้ำอยู่
จ้ะ
อ่ะ
นี่ไม่ขมกว่าเลย ลองกินดูนะ
ขมมาก
ขมพอด <coughs> เนาะ
ขม
ขมปะ ผมคักเลยผมใหญ่เนี่ย
ต้องเอาไปล้าง
มึงงามกว่าด้วย
ล้างน้ำเกลือ
แซมเกลือ เนื้อพี่น้องน่าจะ กินไป สิพ่อ10 นาทีแล้วครับไม่ได้บวกไปแถมไทยครับ5 โลครับ5 โล 10 โลพวกเนี่ยเพราะว่าบริษัทเมืองถุงบักใหญ่เลยครับ
หมูฝากค่ะ
หมูฝากครับ เมื่อนี้บ่ได้ไปแดกกุ้งครับมันร่วมครับย่านฝนตก ฝนไม่ฟ้าไม่ครับย่านอยุ่มื้อเนี่ย โอ้เผ็ด
เป็นไง
นะไปล้างถุงมาไป
ฮะ มันก็
ไปล้างถุงของหน้าตู้มาไป นี่โอ้ย ผมค่อยแห้ง เป็นเรื่องง่ามครับตลาด นั้นเขาจะขายถุงละ10เห็นถุงนี่เขาจะบำงาม เจ้าเนี่ย เป็นขายถุงละ20ก็ได้ซื้อครับ แต่กินแล้ว มันขมเนาะครับ กับบริวารเขาเจ้าหรอกครับเพราะเจ้าของผู้ซื้อ เนาะ
แม่นจ้ะ
คนเขาก็อยากกินงามๆแล้ว เดี๋ยวเมียอยากได้งามละ
ใช่ป่ะเป็นไงกี่ไร
เปียกได้ถุงยางหนึ่งเลยพี่น้องเมืองหอยมันได้บวกดูครับ บ่กินน้ำติ
ไผ่ กิน บ่ขม
คุณดูขดมันเลย โอ้ย ได้หาไว้
เนี่ยค่ะ
อยากกินน้ำงามจะเสือ
อย่าไปเสีย
ต้องเสียยายแก่เลยเพราะยายแก่เป็นซื้อ
แสบปาก
ค่ะ ฝากกินสักนิด
กันนวยเป็นไงหรอครับกันนวยพ่อกินดีพ่อดีกินนะครับเจ้ากันยังก็จะปวดมือให้นะจังหน่อยครับเนาะ
อุ้ยกัน
อุ้ย
แพง
มันจะเกะเอาตัว
เมียแพงครับเมียแพง เห็นครับพี่น้อง
บอกเฮ็ดเผ็ดๆตัวแม่นสิ
ให้ไม่เผ็ดอยู่ ไม่เอาเส้นที่ร้าน เส้นค่ะไม่บอกเส้นบอก
เอา
พี่น้อง กินทำแม่มาเลย
เดี๋ยวก็
บ่มีเกี่ยวใส่น้ำทำไหม
เอาไปล้างมาให้
เผ็ดแห้ง
ล้างให้ไปละ
เผ็ดแห้งพี่น้องเผ็ดแห้ง เจ้าอยากบอกข่อยเฮ็ดเผ็ดหลาย
แต่ว่าคันจะกินเบิร์ดคือสิบ่เบิดหรอกนะครับ มันสิบ่ลวกไว้ก็ยันเน่านะครับยันตายยัน ไม่กินให้ลวกไว้ มันขังบ่ได้คือหอยจูบบ้านเฮานะครับ มันขังได้เหนื่อยเฮากินสามมื้อบ่ล่ะพี่น้อง
น้ำปลาเนาะ เอาน้ำปลาหรือภาษาโคก เอาน้ำปลาหรือเอาโคก
น้ำเปล่า
โอเคแฮง
แล้วจะว่าบ่มีงบซ่อมกล้องบอกเขาว่า มันอื่นก็มีเบิดทุกบ้าน ให้ตัวทำไปด้วย บ้านนี้เขาจะมีเบิดเยอะๆไว้ เอากล้องวงจรน่ะ เดี๋ยวยางหายยางเหี่ยยางเสียก็จะเป็นคือสมัยเก่ามาเถอะ ฮู้ว่ากล้องเหี่ย เอ้ยฮู้ว่ายางเหี่ย กล้องหมู่บ้านก็มี แต่แห่งว่ากล้องหมู่บ้านนั่นห้าง กล้องห้างบ่กับบ่ซ่อมจักเที่ย เป็นแต่เสียงซื่อๆ
มาหรอก มันเอากล่องเอ้ยมันเอาอันแก้วแม่ไปอีดีนะ
คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับ มันก็จะกินให้เบิดได้มันก็จะบ่เบิดหรอกครับมัน
พันในบก
หลายครับมันบกอยู่ครับ
พันในบก
เบิ่งเปียกผู้ละถุงเลยไหมครับ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเพื่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดลิงก์ติดตามครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม